ในเดือนมิถุนายน ปี 2019 มนุษยชาติได้ถูกทำให้กลายเป็นหิน โดยลำแสงสีเขียวที่มาจากทางอเมริกา ในตอนนั้นได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งผู้สามารถประคองสติของตนเอาไว้ ชื่อของเขาคืออิชิงามิเซนคู เซนคูได้นับเวลาตั้งแต่ที่ตนนั้นได้กลายเป็นหินทำให้เขาสามารถคงสติสัมปชัญญะเอาไว้ได้ จนกระทั่งเวลาได้ร่วงเลยมาเป็นเวลาเกือบ 3,700 ปี ในตอนนั้นอารยธรรมของมนุษย์ได้ถูกหยุดเอาไว้และพังทลายลง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ทว่าไม่ใช่ส่วนที่ผมจะมาเล่าให้กับทุกคนฟัง ในที่สุดก็ปรากฏตัวออกมาสักทีถึงตัวการที่ทำให้มนุษยชาตินั้นต้องตกอยู่ภายในหินเป็นระยะเวลามากกว่า 3,700 ปี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนและนักผจญภัยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาสโตสำหรับในคลิปวิดีโอนี้คือรายการ AnimeProfile รายการที่จะพาทุกคนนั้นไปทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของตัวละครต่างๆ และข้อมูลในคลิปนี้เกิดจากการรวบรวมเรื่องราวของมังงะ Dr.Stone และอาจจะมีเนื้อหาที่เกิดขึ้นในอนาคตสำหรับฉบับอนิเมะท่านใดที่ยังไม่พร้อมรับชม ผมก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปฟังเนื้อหากันเนี่ยมีเรื่องที่ต้องมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบอยู่หลายเรื่องเหมือนกันครับ เรื่องแรกก็คือจากกฎใหม่ที่ทางชูเอชะนั้นได้ประกาศออกมาทำให้พวกเราไม่สามารถใช้ภาพเป็นจำนวนมากในการเล่าเรื่องได้ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้หากมีการใช้ภาพวนซ้ำอยู่หลายรอบก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ และเรื่องที่ 2 ก็คือในคลิปวิดีโอนี้เราได้ทำการสรุปเนื้อหามาจากมังงะของ Dr.Stone สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะหาอ่านทางเราก็ได้ทิ้งลิงก์สั่งซื้อของสยามอินเตอร์คอมิกส์เอาไว้ให้ด้านล่าง ใครที่สนใจอย่าลืมไปซื้อมาอ่านกันนะครับ และก่อนที่จะไปเริ่มคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ
そそるぜ、これは。
รายการนี้จะบอกเล่าชีวประวัติและเรื่องราวของตัวละครต่างๆ เดินไปพร้อมกับผม คาสโต Storytelling หลังจากที่เซนคูสามารถยุติความขัดแย้งระหว่างอาณาจักรวิทยาศาสตร์และจักรวรรดิซึคาสะได้ อาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำการสำรวจพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะทำ GPS ไว้สำหรับการเดินเรือไปยังอเมริกา เพื่อหาต้นตอของการกลายเป็นหิน และในตอนที่พวกเขาตัดสินใจขยายขอบเขตสัญญาณวิทยุ ในตอนที่กลุ่มสำรวจนั้นติดต่อเข้ากับหมู่บ้านอิชิงามิ สัญญาณวิทยุก็ได้ถูกแทรกแซงครับ เสียงที่ปรากฏออกมานั้นเมื่อฟังผ่านๆจะปรากฏออกเป็นรูปแบบคลื่นที่ไม่ชัดเจน ขณะที่กลุ่มสำรวจอยู่ในอาการตกตะลึง มีเพียง 3 คนที่จับจุดได้บางอย่างครับ นั่นคือเกน เซนคู และริวซุย เกนได้นำเอารูปแบบของสัญญาณมาแปลงเป็นรหัสมอร์ส W H Why ทำไม เมื่อแปลรหัสมอสนี้ออกมาเซนคูก็สามารถรับรู้ได้ในทันทีว่านี่คือตัวการที่ทำให้อารยธรรมของมนุษยชาตินั้นต้องหยุดเอาไว้ถึง 3,700 ปี และจากคำพูดของมันที่พูดเพียงว่า why ที่แปลว่าทำไม ริวซุยก็ได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า Whyman ซึ่งหมายถึงคำคำเดียวที่ตัวตนนี้ได้สื่อสารออกมา ที่มาของ Whyman นั้นเราไม่สามารถบ่งบอกได้อย่างแน่ชัดครับ แต่เราก็สามารถบอกได้ว่าความต้องการของมันคืออะไร Whyman นั้นต้องการที่จะขยายเผ่าพันธุ์ครับลักษณะของ Whyman เปรียบเสมือนชีวจักรกลที่ไม่สามารถขยายเผ่าพันธุ์ด้วยตัวเองได้ วิธีการของมันคือการเล่นบทพระเจ้ากับสิ่งมีชีวิต เพื่อให้ผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นหันมาบูชาพวกมัน และให้องค์ความรู้กับวิทยาการ เพื่อที่จะพัฒนาอารยธรรมไปจนถึงขั้นที่สามารถสร้าง Whyman ขึ้นมาได้อีก ซึ่งวิธีการของ Whyman คือการเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตเป้าหมายให้กลายเป็นหินครับ เหล่า Whyman จะคอยค้นหาสิ่งมีชีวิตที่สามารถผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับอารยธรรมที่ก้าวหน้าแล้ว หรือก็คือหากดาวดวงไหนสามารถส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ ก็หมายความว่าแนวโน้มในการพัฒนาอารยธรรมนั้นจะไปจนถึงขั้นที่สามารถสร้างเหล่า Whyman ขึ้นมาได้ พอฟังมาจนถึงตอนนี้หลายท่านก็อาจจะเริ่มสงสัยว่าทำไมสิ่งมีชีวิตที่ฟื้นสภาพกลับมานั้นจะต้องสร้าง Whyman ขึ้นมาด้วย คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแนวคิดของเหล่า Whyman คือการที่มอบชีวิตอมตะอย่างการทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นกลายเป็นหิน และเมื่อพวกเขาฟื้นสภาพกลับมาก็จะพบว่าการกลายเป็นหินคือชีวิตอมตะ และการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างอมตะก็จำเป็นจะต้องสร้าง Whyman ขึ้นมา และ Whyman ก็จะได้ผลประโยชน์ในการที่ขยายเผ่าพันธุ์ของพวกมัน นี่คือวิธีคิดที่เกณฑ์นั้นได้ตีความออกมาจากคำพูดของ Whyman และการกระทำของพวกเขา ผมจะขอพาทุกท่านนั้นย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุการณ์ Stone World เล็กน้อยครับ ในตอนนั้นมนุษยชาติเนี่ยยังไม่ได้ถูกทำให้กลายเป็นหิน กลุ่มของ Whyman บางส่วนได้ทำการสุ่มหนึ่งสายพันธุ์ที่อยู่ภายในโลกมาเพื่อทดลอง และสิ่งมีชีวิตที่สวยก็คือนกนางแอ่นครับ และหลังจากที่ Whyman ได้ทำการทดลองกับนกนางแอ่นและพบว่าสิ่งมีชีวิตบนดาวโลกมีสติปัญญามากพอที่จะรับรู้ถึงการกลายเป็นหิน และอาจจะรู้ว่าการกลายเป็นหินคือการนำมาซึ่งชีวิตอมตะ และสิ่งที่ทำให้ Whyman รู้และมั่นใจได้มากกว่าเดิม ก็คือเรื่องการสื่อสารผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เหล่ามนุษย์ใช้คุยกันผ่านทางเทคโนโลยีต่างๆ และในตอนนั้นเองที่มันได้ทำให้มนุษยชาติตกกลายเป็นเป้าหมายหลักของ Whyman ไปโดยปริยาย และเมื่อรู้ว่าเผ่าพันธุ์ใดคือเป้าหมายหลักของตน Whyman ก็ได้เปลี่ยนมนุษยชาติทั้งหมดให้กลายเป็นหิน ในการฟื้นสภาพจากอาการกลายเป็นหินนั้นสามารถทำได้ด้วยกัน 2 แบบครับ แบบแรกคือแบบที่เซนคูนั้นได้ใช้ก็คือการสร้างน้ำปาฏิหาริย์หรือน้ำฟื้นสภาพขึ้นมา เพื่อแก้ไขอาการเป็นหิน ส่วนแบบที่ 2 คือแบบที่ Whyman ต้องการครับ นั่นคือการใช้พลังงานสมองจนก้าวข้ามขีดจำกัด และสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมา ณ ตอนนั้นเองที่หินก็จะถูกกระเทาะออก และ Whyman นั้นก็เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่สามารถฟื้นสภาพกลับมาจากการเป็นหินในแบบที่ 2 พวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่สามารถต้านทานความเย้ายวนของชีวิตอมตะได้ และในที่สุด Whyman จะถูกศึกษาและเรียนรู้ถึงความเป็นอมตะ และพวกมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาอีก ในตอนที่สามารถรวบรวมเหล่า Whyman ได้เพิ่ม พวกมันก็จะไปยังดาวดวงต่อไป ถ้าจะให้สรุปก็คือพวก Whyman นั้นไม่คิดแม้แต่จะเรียนรู้อารยธรรมและเจรจากับเผ่าพันธุ์อื่นๆแม้แต่น้อยครับ พวกมันคิดเพียงว่าการกลายเป็นหินคือข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ หลังจากที่ Stone World ได้ถือกำเนิด เวลาก็ได้ผ่านไปประมาณ 3,000 ปีครับ หรือ 700 ปีก่อนที่เซนคูนั้นจะคืนชีพ ชาวเกาะสมบัติในตอนนั้นกำลังขัดเงาแร่ที่เก็บมาได้ และในระหว่างที่ขัดอยู่แร่ตัวนั้นก็ทำปฏิกิริยา และให้กำเนิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่อนๆออกมาโดยบังเอิญ และเนื่องด้วยที่ว่าเครื่องประดับบนหัวนั้นก็เป็นแร่ชนิดเดียวกัน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับเสาสัญญาณจึงได้ส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป ทำให้ Whyman ที่หลับไหลอยู่บนดวงจันทร์นั้นจับสัญญาณได้ และทำให้รู้ว่ายังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ พวกมันจึงได้ส่ง Whyman มาอีกชุดหนึ่ง แต่ในคราวนี้มันได้สอนวิธีการใช้ Whyman ให้กับชาวเกาะสมบัติได้รู้จัก เพื่อทำให้มนุษย์คนอื่นๆที่เหลือรอดกลายเป็นหินและเพื่อให้เกาะติดกับมนุษยชาติไปได้อย่างราบรื่น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าแทนที่ชาวเกาะสมบัตินั้นจะพัฒนาอารยธรรมไปข้างหน้า กลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้สร้างอาณาจักรยุคหินขึ้นมาแทน เวลาที่ได้ล่วงเลยผ่านไปมันก็ได้ทำให้ Whyman เริ่มสงสัยครับว่าทำไมการที่พวกมันได้มอบชีวิตอมตะให้กับมนุษย์ด้วยการกลายเป็นหินแล้วถึงไม่มีอะไรคืบหน้าไม่คิดแม้แต่จะเปลี่ยนแปลงพวกมันเป็นพลังงานก็ไม่ต้องคิดแม้แต่จะสร้าง Whyman ขึ้นมาหรอกครับหรือว่าสติปัญญาของมนุษย์นั้นยังไม่ฉลาดพอหรือพวกมันเลือกสปีชีส์ผิดกันแน่เพราะว่ามนุษย์ในตอนนี้ทำได้อย่างมากก็แค่ผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอ่อนๆออกมาเท่านั้นจนกระทั่ง700 ปีต่อมาเซนคูได้สร้าง GPS ขึ้น GPS หรือก็คือคลื่นวิทยุที่มีความแรงมหาศาลก็ได้ทำให้ Whyman รู้ว่ามนุษยชาตินั้นมีสติปัญญามากพอและตัวเลือกของพวกมันก็ถูกต้องแล้วแต่ทำไมมนุษย์ถึงไม่เลือกชีวิตอมตะทำไมถึงไม่ยินดีกับการกลายเป็นหินมันได้แต่ถามว่าทำไมทำไม
Do you wanna die?
มันไม่ใช่คำถามเชิงเปรียบเปรยถึงตัวตนที่สูงกว่า ถามถึงตัวตนที่ต่ำกว่าแต่อย่างใดครับ หากแต่เป็นคำถามที่เกิดจากความสงสัยว่าทำไมเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถหนีความตายได้ ถึงเลือกที่จะไม่เอาชีวิตอมตะมาใช้ทำไมถึงไม่ยอมสร้างพวกมันขึ้นมาทำไมทำไมทำไมและทำไม และนี่ก็คือข้อมูลโดยสรุปทั้งหมดของ Whyman ตัวตนแห่งคำถาม ตัวตนแห่งชีวิตอมตะ และตัวตนที่ทำให้มนุษยชาตินั้นต้องกลายเป็นหินนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ถึงจะบอกว่าทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ว่าละเอียดแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าข้อมูลของ Whyman ในคลิปวิดีโอนี้คือการสรุปข้อมูลเท่านั้นสำหรับท่านใดที่อยากรู้โดยละเอียดเนี่ยอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าจะรับฟังเพียงแค่นี้ หรือจะอยากรู้เนื้อหาทั้งหมด ถ้าใครที่สนใจทั้งหมดเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์สั่งซื้อมังงะด้านล่างของสยามอินเตอร์กันด้วยนะครับฝากไว้ด้วย และสำหรับตอนนี้เวลาของผมกับกิวนักผจญภัยก็หมดลงแล้ว หากท่านใดที่ชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้สัก100ไลค์นะครับ อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือน เวลากิวนักผจญภัยของเราลงคลิปอะไรใหม่ๆ และสำหรับวันนี้เวลาของผมกับกิวนักผจญภัยก็คงหมดลงแล้ว ขออนุญาตลาไปก่อน และขอกล่าวคำแด่ทุกคนว่าโชคดี สวัสดีครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.